นับเป็นภาพที่คุ้นตาของชาวไทย เมื่อได้เห็นพระอัจฉริยภาพทางด้านดนตรีไทย ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และไม่ว่าเวลาจะผันผ่านนานเพียงใด พระองค์ยังให้ความสนพระทัยในการอนุรักษ์และฟื้นฟูดนตรีไทย กระทั่งครูดนตรีอาวุโสอย่างเสรีหวังในธรรมได้กล่าวไว้ว่า ดนตรีไทยไม่สิ้นแล้ว เพราะทูลกระหม่อมแก้วเอาใจใส่
มวลปักษาลาถิ่นเอยบินออกไป
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงให้ความสนพระราชหฤทัยในการศึกษาดนตรี กระทั่งทรงประพันธ์เพลงเอาไว้อย่างหลากหลาย ทั้งเพลงไทยเดิมและเพลงไทยสากล บางเพลงยังกลายเป็นกระแสติดหูและเป็นที่นิยมในสังคมอย่างมาก
วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีพิเศษเหลือหลาย
ขณะเดียวกัน คนไทยยังคุ้นเคยกับพระอัจฉริยภาพทางด้านการวาดภาพและพระราชนิพนธ์ โดยเฉพาะพระราชนิพนธ์นั้นทรงเริ่มแต่งร้อยแก้วและร้อยกลองมาตั้งแต่ยังทรงศึกษาในระดับประถมศึกษา ดังจะเห็นได้จากพระราชนิพนธ์อันหลากหลาย ทั้งสารคดี งานแปล ไปจนถึงภาพวาดฝีพระหัตถ์ นับเป็นแบบอย่างอันดีสำหรับคนไทยทุกคน